Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ผม Best Anavil ครับ รับบทเป็น Golf ใน TTWEtheSeries รักกันวันโลกแตกครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากมากมากๆ ขอให้ชีวิตเจริญเจริญเจริญขึ้นเลยครับแบบพุ่งปีพุ่งปี แล้วก็ขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะครับ โดยเฉพาะที่สำคัญเลยครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ เย้ยังไงก็มีความสุขมากนะครับ Merry Christmas Happy New Year เย้ เงียบก่อน เงียบก่อน เงียบก่อนเข้าใจเปล่า จะส่งเสียงดังดิ เฮ้ย นิ่งๆ สัญญากับเราก่อน ถ้าเราเอามือออกอะห้ามตะโกนนะ โอเคเปล่า อย่าร้องนะ โอเคนะ คืออย่างนี้นะอาร์ต คือเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันแบบเป็นสิ่งที่รับไม่ได้อ่ะ แล้วเราก็เราไม่ได้ขอให้นายยกโทษเรานะเว้ย คือเราไม่ได้เจตนา มันเป็นเพียงอย่าเพิ่ง คือมันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบอ่ะ แล้วเราก็วู่วามไปหน่อย
นายเป็นใครอ่ะ
ฮะ